안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำแผนการเรียนภาษาเกาหลี
ตามพวกเรามาเลยค่ะ
돈이 많이 있으면 뭘 사고 싶어요?
숨으로 수프를 만들 거야.
난 각국 문화를 알고 싶어. 그리고 난 영어 잘하지만 좀 더 열심히 공부해서 외교관이 될 거야.
와, 좋은 꿈이야. 난 한국 사람에게 태국 여행지를 안내하고 싶어.
โพนยางคำ거기는สกลนครโพนยางคำ마을에 사육튀는 서예 품종입니다.
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อขิมนะคะ เรียนอยู่สายการเรียนภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีค่ะ ความสำเร็จของพี่ที่เรียนที่นี่นะคะ ก็คือผ่านการสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาเอกวิชาภาษาเกาหลีค่ะ ก็ที่นี่ให้อะไรกับพี่หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนที่นี่กันเยอะ ๆ นะคะ แล้วก็จะได้มากกว่าที่น้องๆคิดแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแป้งนะคะ จากสายการเรียนภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็พี่จะมาพูดถึงด้านกิจกรรมนะคะ ก็คือทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการส่งเสริมกิจกรรมเกี่ยวกับภาษาเกาหลีมากมายนะคะ ซึ่งอย่างที่พี่ได้ไปแข่งมาเนี่ยก็คือการแข่งอัดคลิปแนะนำอาชีพสุดคูลนะคะ แล้วก็คว้ารางวัลอันดับหนึ่งของประเทศมาได้นะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการจะมีผลงานเพื่อไปใส่ในรอบพอร์ตนะคะ มาเรียนที่นี่ก็มีกิจกรรมเพื่อรองรับเหมือนกันนะคะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะ
안녕하세요 여러분. 저는 김선비입니다. 지금เตรียมอุดมศึกษา학교에서 한국어를 공부하고 있습니다. สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่จะมาตอบคำถามจากประสบการณ์ที่เรียนภาษาเกาหลีมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะครับคำถามแรกนะครับ ภาษาเกาหลียากไหม ตอบเลยครับว่าภาษาเกาหลีไม่ยากเลยครับ ถ้าเราเปิดใจที่จะศึกษา แล้วก็ตั้งใจเรียนจริง ๆ คือภาษาเกาหลีก็คือง่ายที่สุดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น พยัญชนะก็น้อย สระก็น้อย มีไม่เยอะให้ไม่ไม่ต้องจำเยอะอะครับ ก็พลาดไม่ได้แล้วครับภาษาเกาหลีของเราก็มาเรียนกันเยอะๆนะครับ หวังว่าปีการศึกษาหน้าจะได้เจอกันเร็วๆนะครับ ก็감사합니다 여러분
เรียนกันเยอะๆนะคะ
많이 오세요.
มาเรียนกันเยอะๆนะคะ มาเรียนกันมาเรียนกันเยอะๆนะคะ
많이 오세요.
กันเยอะๆนะคะ